บุญเดือนสิบ บุญข้าวสลาก หรือบุญข้าวสาก เมื่อถึงวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบ เป็นบุญที่ให้พระเณรทั้งวัด จับสลากเพื่อจะรับปัจจัยไทยทาน และชาวบ้านจะนำของมาใส่บาตรที่ศาลาวัดในช่วงตอนเช้า ตลอดจนสำรับกับข้าว ปลาอาหาร ที่ญาติโยมนำมาถวาย บุญนี้จะทำกันในวันเพ็ญเดือนสิบ จึงเรียกชื่ออีกอย่างว่า บุญเดือนสิบ จากนั้นชาวบ้านจะกรวดน้ำ รับพร เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว ในห่อข้าวสากนี้จะประกอบไปด้วย ข้าวเหนียวไก่ เนื้อปลา หมู กล้วย มะละกอ ขนมหวาน ลงใส่อย่างละเล็กละน้อย รวมกันเป็นพวงพวง หรือทำใส่เป็นกระทง แล้วไปวางตามไร่นา เพื่อเป็นการบวงสรวงไร่นา ให้ข้าวในนานั้นได้ผลผลิตดี มีจำนวนที่มาก จึงเรียกว่า บุญข้าวสลาก หรือบุญข้าวสากนั่นเอง ตามประเพณีอีสานครับ
Okay. Yeah.